สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะว่าที่เราเห็นราคา Bitcoin ขึ้นมาอยู่ในช่วงวัน 2 วันเนี่ยขึ้นจริงหรือว่าขึ้นหลอกนะอยากจะมาดูกราฟแล้วก็ตัว metric ต่างๆของตัว Bitcoin ด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงตัว Gala Gaming นะเป็นโปรเจกต์ Gaming แล้วก็ทำเรื่องของ NFT Metaverse ด้วยนะว่าโอกาสใน ที่ตัว Gala Gaming จะเติบโตในปีนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนนะก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลนะดูตัว Bitcoin นะ Bitcoin เองเนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 41,000 นะซึ่งจริงๆราคาเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาหลังจากทำ all time high ในช่วงเดือน November ปี 2000 ที่ปีที่แล้วนะเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะที่ประมาณ 60,000 ประมาณ 68,000 นะหลังจากนั้นก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะตามเส้นเทรนเป็น downtrend เป็นขาลงมาเรื่อยตามเส้น trend line สีเหลืองที่ขีดไว้ตรงนี้นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาก็ทะลุเส้น trend line ตรงนี้กลับขึ้นไปแล้วนะซึ่งจริงๆ pattern ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ ราคา Bitcoin ก็คล้ายๆกับช่วงที่ทำ all time high ในช่วงกลางปี 2021 นะตอนนั้นเนี่ยทำ all time high ไว้ที่ประมาณ 63,000 นะหลังจากนั้นก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะจนย่อต่ำลงมาไปประมาณ 54.79% นะแล้วก็มาถึงจุดกลับตัวตรงนี้นะแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปอีกประมาณ 133% นะก็ไปทำ all time high ในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับที่ประมาณ 68,000 นะโดยใช้เวลาจากจุดกลับตัวนะจนไปถึง all time high ใช้เวลาประมาณ 113 วันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ราคา Bitcoin ทำซ้ำนะ pattern คล้ายๆกับช่วง all time high ช่วงกลางปี 2021 เนี่ยก็จะ ขึ้นไปนะถ้าขึ้นไปด้วยเปอร์เซ็นต์เดิมเนี่ยขึ้นไปประมาณ 133% เนี่ยราคา Bitcoin ก็จะขึ้นไปที่ประมาณ 75,000 76,000 นะครับโดยใช้ถ้าเกิดใช้เวลาเท่าเดิมเนี่ยประมาณ 113 วันเนี่ยก็ เราอาจจะเห็นว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะ ขึ้นไปที่ประมาณ 70,000 เนี่ยประมาณช่วง เดือนพฤษภานะประมาณช่วงเดือนพฤษภาถ้าเกิด อ้างอิงจากข้อมูล ช่วง pattern ช่วงนี้นะครับมาถึงช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลหลายๆตัวที่สนับสนุนว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นเช่น ราคาจะขึ้นไปที่ประมาณ 70,000 กว่าๆที่ประมาณช่วงกลางปีนี้ก็เป็นได้นะครับโดยที่มี indicator ตัวหนึ่งนะที่ทาง Marathon Digital Holding เนี่ยซึ่งเป็น miner อีกเจ้าหนึ่งนะที่เป็น miner ใหญ่เจ้าหนึ่งเขาได้ ประเมินนะเขาได้ predict ตัวค่า hash rate นะของตัว Bitcoin นะครับว่าช่วงกลางปี 2022 เนี่ยค่า hash rate นะจะไปที่ประมาณ 13.3 exa hash per วินาทีนะ 13.3 EH per วินาทีนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ ต้นปี 2023 เนี่ยก็จะไปที่ประมาณ 23.3 EH ต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยนะที่วัดกำลังขุด ของ miner ต่างๆ ที่ขุดตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่า hash rate ของตัว Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 188 ล้าน terahash per วินาทีนะครับ ซึ่งจริงๆหน่วย ตัว EH เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 10 ยกกำลัง 18 นะก็คือ 23 อย่างเช่น 13.3 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 18 นะ 10 ยกกำลัง 18 ก็คือ 1 แล้ว 1 เลข 1 แล้วก็ตามด้วย 0 18 ตัวนะครับ ก็ถือว่าจะเพิ่มขึ้นไปเยอะเลยนะ ส่วนปัจจุบันนี้เนี่ยแค่อยู่ในหน่วยแค่ tera นะ tera ประมาณ 10 ยกกำลัง 12 นะก็คือ 1 แล้วตามด้วย 10 แล้วตามด้วย 0 12 ตัวนะ ปัจจุบันนี้เรามีค่า hash rate อยู่ที่ประมาณ 188 ล้าน terahash per วินาทีนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ Marathon Holding เนี่ย Digital Holding เขาประเมินไว้เนี่ยช่วงกลางปีเนี่ยจะขึ้นทุกค่า hash rate เนี่ยจะขึ้นไปเยอะมากเลยนะดังนั้นเนี่ย Bitcoin เป็นผมคิดว่าเป็น digital asset ตัวเดียวนะที่ราคาจะวิ่งตามค่า hash rate นะครับ ตัว coin อื่นๆเนี่ยจะสังเกตว่า coin อื่นเนี่ยราคาขึ้นไปก่อนค่า hash rate ถึงจะตามไปนะคือ miner จะขุดนะครับหลังจากที่ราคาดีนะแต่ว่า ตัว Bitcoin เนี่ย ราคาจะตามค่า hash rate ตลอดเลยนะก็คือถ้าค่า hash rate พุ่งสูงขึ้นเนี่ยราคาจะวิ่งกลับขึ้นมาตาม ค่าของตัว hash rate นะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยช่วงประมาณกลางปี 2022 นะที่เขาประเมินว่าจะอยู่ที่ประมาณ 13.3 EH per วินาทีเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะตรงนะกับการวิเคราะห์ตรงนี้นะว่า อาจจะช่วงประมาณกลางปีเราอาจจะเห็นราคา Bitcoin ไปที่ประมาณ 70,000 75,000 76,000 เหรียญสหรัฐต่อ1 Bitcoin ก็เป็นได้นะครับ อีกข้อมูลตัวหนึ่งก็คือค่า Fear and Greed Index นะค่า Fear and Greed Index เองตอนนี้ก็อยู่ที่ level Fear นะอยู่ที่ 37 ส่วนร้อยนะอยู่ที่ level Fear นะ ก็ถ้าดูแล้วเนี่ยเราเคยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดที่เป็น Extreme Fear แล้วก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะก็เรียกว่าอยู่ในจุดกลับตัวขึ้นไปเหมือนกันนะถ้าดู ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาถ้ากระจุกกระจุกอยู่ช่วง Extreme Fear เนี่ยมันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะวิ่งกลับขึ้นไปเหมือนกันนะสำหรับค่า Fear and Greed Index ของตัว Bitcoin นะ อันนี้เป็นทาง จาก Twitter ของ Matthew นะเขาเปรียบเทียบนะ หุ้นของตัว NASDAQ นะครับดัชนีหุ้นของตัว NASDAQ เทียบกับตัว Bitcoin ทำไมถึงเทียบกันนะระหว่างตัว NASDAQ กับตัว Bitcoin เพราะว่า NASDAQ ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับส่วนใหญ่ตัว Bitcoin เองก็เป็นเทคโนโลยีแล้วก็ Wall Street เองเนี่ยก็เทรดทีสตัว Bitcoin เหมือนหุ้นเทคโนโลยีเหมือนกันนะเขาเปรียบเทียบให้เห็นนะ ในช่วงที่หุ้น NASDAQ วิ่งขึ้นก่อนที่จะมี ตัว ฟองสบู่ .com นะในช่วงปี 97 ถึง 99 นะครับ ว่า pattern คล้ายๆกันนะก่อนที่ตัวหุ้น NASDAQ จะวิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ pattern คล้ายๆ Bitcoin นะก่อนย่อต่ำลงมาตัวนี้แล้วก็ ถ้า follow ตัวหุ้น NASDAQ ก็เราก็จะได้เห็นว่าตัว Bitcoin ก็จะวิ่งกลับขึ้นไปอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วก็อยู่ในจุดกลับตัวที่จะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ดู indicator ต่างๆประกอบกันเนี่ย อันนี้เป็นทางแผน C นะเรามีแผน B นะครับแล้วก็มีแผน C ด้วยนะแผน C เองเนี่ยเขาเปรียบเทียบราคา Bitcoin เทียบกับ indicator ตัว reversal indicator นะครับซึ่งเปรียบเทียบเส้นสีดำนี่คือราคาของ Bitcoin ส่วนเส้นสีเหลืองเนี่ยคือตัว indicator ตัว reversal นะ ก็ทุกครั้งที่ <coughs> ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยอยู่ในโซน สีเขียวตรงนี้นะก็เรียกว่าจะเป็นจุดที่ราคา Bitcoin นั้นอยู่ใน up trend นะก็คืออยู่ในจุดที่จะวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดอยู่ในจุดที่ เส้นสีส้มเนี่ยอยู่ในโซนสีส้มเนี่ยก็เป็นช่วง down trend นะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ ตัวเส้นสีส้มนี้ก็อยู่ในโซนสีเขียวนะก็เรียกว่า ประเมินได้ว่าตัว Bitcoin ก็อยู่ในช่วง up trend นะที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะ ก็นั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะที่ผมอยากจะมาอัปเดตวันนี้ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่า ก็ คิดว่าเป็นขาขึ้นจริงๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นขาขึ้นจริงๆดูจาก indicator ต่างๆดูจาก metric ต่างๆนะ รวมทั้งตัวกราฟ TA กับตัว indicator ข้อมูล on chain ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่า ราคา Bitcoin อยู่ในจุดที่ oversold มาหลายวันแล้วนะก็คิดว่าน่าจะ ปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ในจุดที่กลับตัวได้แล้วนะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะของตัว Bitcoin ที่ผมอยากจะมาอัปเดตวันนี้ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือตัว Gala นะ Gala เองปัจจุบัน Market Cap อยู่อันดับที่ 51 นะ 51 นะปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณจุด32นะ เคยทำ all time high ไว้ที่เกือบจะ 1 เหรียญเลยนะจุด8.83 เหรียญนะต่อ 1 กาล่านะปัจจุบันย่อจาก all time high เดิมมา 60% นะ60% Market Cap อยู่ที่อันดับที่ 51 นะกาล่าเองก็ทำในเรื่องของ gaming นะฮะแล้วก็ NFT ด้วยนะ กาล่าเองเนี่ยถ้าดูข้อมูลก็ ทีมงานของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง indicator ตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโปรเจกต์กาล่านั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ปีที่แล้วเนี่ยเขามีทีมงานอยู่แค่ประมาณ 20 คนนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีทีมงานเพิ่มขึ้นมา กว่า 250 คนแล้วนะ แล้วก็กาล่าเองเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะที่เขา invest หรือว่าลงทุนในโปรเจกต์เกมต่างๆที่ลงทุนโดยตรงกับ ตัวเกมต่างๆ ที่มา run top up บนตัวกาล่านะอย่างเช่นเกมโปรเจกต์นี้นะตัว Betfit NFT Gala เองเนี่ยก็ให้เงินสนับสนุนโปรเจกต์นี้ไป 1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็เป็น เรียกว่าให้ความสำคัญนะกับเกมต่างๆ ที่จะมา run บนตัว Gala Project นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ Gala ก็มีเกมอยู่ประมาณ 22 NFT เกมนะ แล้วก็ในช่วง 30 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางโปรเจกต์ทางทีมงานกาล่าเองเนี่ยก็ให้เงินลงทุนนะกับโปรเจกต์ gaming ต่างๆ เหล่านี้เป็นเงินประมาณ 150 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ก็เรียกได้ว่ากาล่าเองให้ความสำคัญนะกับ ตัวโปรเจกต์เกมต่างๆ ที่จะมา run บน Top Up ตัวกาล่า ก็อันนี้ก็เป็นเกมต่างๆนะที่ปัจจุบันนี้ก็กำลัง develop อยู่กำลังสร้างอยู่นะครับ เช่นตัว Degen Reborn นะ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ใน phase ที่ in development อยู่นะครับ ตัว Spider Tank นะก็อยู่ในช่วง beta นะอยู่ในช่วงเปิดตัวใหม่อยู่นะก็สามารถเล่นได้นะ แต่ตัวนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะต้อง install ลงเครื่องนะถึงจะเล่นได้นะตัว Town Star นะอยู่ใน phase beta เหมือนกันนะก็อันนี้สามารถน่าจะเล่นได้เลยนะผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome ได้เลยนะ แล้วก็เกมอย่าง The Walking Dead Empire นะก็อยู่ในช่วง develop อยู่นะครับ ก็มีหลายๆเกมนะที่น่าสนใจนะสำหรับตัว Gala นะแล้วก็ถ้าใครอยากจะ run node Gala นะเพื่อที่จะได้ passive income เนี่ยก็สามารถที่จะมา run node ตัว Gala ได้นะ ปัจจุบันนี้เนี่ยตัว node ของ Gala เนี่ยเข้าใจว่า หนึ่ง node เนี่ยซื้อต้องใช้เหรียญโทเค็นกาล่าประมาณ200 286,000 กาล่านะถ้าคิดเป็นเงิน ในราคากาล่าปัจจุบันก็คงประมาณ 90,000 เหรียญสหรัฐ นะต่อหนึ่ง license นะต่อหนึ่ง node นะก็คิดเป็นเงินไทยก็อาจจะประมาณ 3 ล้านกว่าบาทนะอันนี้ก็ถ้าเกิดใคร run เนี่ยก็จะเป็นได้รับ reward นะมาเป็นตัวกาล่านะทุกๆครั้งที่เกิด transaction เกิดขึ้นนะ นั่นก็เป็นตัวกาล่านะแล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือทาง กองทุน Grayscale เองเนี่ยปีนี้เองเนี่ยเขาก็มีการที่จะพิจารณานะตัว Digital Asset ต่างๆนะหนึ่งในนั้นตัวกาล่าก็อยู่ใน ตัว candidate ของเขาเหมือนกันนะที่จะเพิ่มนะที่จะอยู่ในคิวที่จะเพิ่มเข้าไปในกองทุน Grayscale เหมือนกันนะสำหรับตัวกาล่านะ ข้อมูลอื่นๆของตัวกาล่าถ้าเราจะมาดูเรื่องของตัว indicator นะกาล่าเองเนี่ยเรียกว่าอยู่ใน downtrend มาตลอดนะตั้งแต่ช่วง ปลายปีนะครับช่วงปลายปีที่ผ่านมาช่วงเดือน November นะไปทำ all time high นะครับแล้วก็ ช่วงประมาณต้นปีนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทะลุเส้นตัว downtrend ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะถ้าเราจะมาดูตัวราคาของตัวกาล่าตอนนี้เนี่ยอยู่ใน ปัจจุบันนี้กาล่านะครับราคาอยู่ที่ประมาณ32เซนนะ32เซนนะเคยทำ all time high ไว้ที่ประมาณ80เซนนะครับ ก็ pattern จริงๆก็คล้ายๆกันนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวกาล่าเองก็จะเห็นว่า2วันเนี่ยขึ้นแท่งสีเขียว ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็เรียกว่า ผมเข้าใจว่าเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมาเยอะเลยนะในรอบ24ชั่วโมงที่ผ่านมานะขึ้นมาประมาณ 32% นะครับ ก็ถ้าทำซ้ำนะถ้าขึ้นมา ช่วงที่จุดกลับตัวตรงนี้จนถึงจุด all time high เนี่ยขึ้นมาประมาณ 771% นะครับขึ้นมาประมาณ 771% ก็ถ้าทำซ้ำเนี่ยราคาของตัวกาล่าเนี่ยก็จะไปที่ประมาณ 1.75 เหรียญนะไปทำ all time high ที่ประมาณ 1.75 เหรียญนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ตัวกาล่าเองก็ เรียกว่าทะลุเส้น downtrend ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะผมคิดว่า ก็อยู่ในจุด ที่เรียกว่าเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันนะสำหรับตัวกาล่าเนี่ย โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์วันนี้นะสำหรับตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัวกาล่าจริงๆก็ยังมีโปรเจกต์ gaming แล้วก็ Metaverse อื่นๆนะที่น่าสนใจนะก็ไม่ว่าจะเป็นตัว Decentraland The Sandbox นะ ตัว UFO นะIlluvium นะครับ หรือตัวPavia เองนะที่เป็นตัว Metaverse ส่วนหนึ่งที่รันบนตัว Cardano นะ ตัว Gala เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะเลยนะในปีนี้นะแล้วก็ในอนาคตต่อๆไปด้วยนะ แล้ววันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยได้ ปุ่มสมัครใต้วิดีโอนี้นะครับแล้ววันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ